อ่าอ่า
ได้เลยครับ
ไม่กวนละอ่ะสัมภาษณ์สาระ
วันนี้คนชมเต็มเลยมันเขินๆเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเขินพี่นนท์
อ่า พี่นนท์เป็นไงคะวันนี้มารับรางวัลยังไงเอ่ยความรู้สึก
ได้เลยครับ ก็จริงๆก็มาร่วมงานแหละครับถ้าถามความรู้สึกจริงๆ
ค่ะ
happy มาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะได้เดินเข้ามาในงานแล้ว
ค่ะ
เจอแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยซึ่งบรรยากาศแบบนี้มันหายไปนานแล้วจากหลังจากช่วงโควิดอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะก็เลยต้องแต่งจัดเต็มชุดแบบ GQ
อ่า
เมนเลยเหรอคะหรือไง
ใช่ใช่ครับใช่ครับวันนี้แล้วก็มีเครื่องประดับของ
ค่ะ
Bulgari ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ว่าหลายคนอาจจะแบบกระแทกตากระแทกใจกับรองเท้านิดนึงอะ
โฟกัส
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ คือตั้งใจ
อันนี้เขาเตรียมมาให้ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขา add on มา
ปกติแต่งแบบนี้ไหมคะ
ใช่ ปกติเหรอครับก็ตื่นมาก็รองเท้านี่นะตื่นมา
อยู่บ้าน อ๋
เออ
ใช่
อ
ชุดก็แบบนี้ด้วยพี่นนท์ตื่นมา
ชุดก็แบบนี้
โอเค
เออค่ะหล่ออ่ะพูดถึงความหล่อมันหล่อขึ้นทุกปีเนาะนนท์นะลูกเนาะ
รอ
ครับ
เออป้า
โอ้
สาธุครับรีบรับเลยนะ
ค่ะโอ้
จริงไม่จริงไม่รู้รีบรับเลย
ค่ะแล้วเราว่าเราแบบอ่ะแบบเราดีขึ้นไหมเออคือแบบว่าพัฒนาการเรานะถ้าเรามองกระจกทุกวันนะ
ผมว่า มันก็ตอบสนองความตั้งใจเราอะคือเราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองอยู่แล้วล่ะหลักๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะเหมือนกับว่า
ค่ะ
เป็น best version ของตัวเองด้วยในแต่ละครั้ง
ค่ะก็คือดีขึ้นคิดว่า
ใช่ใช่ใช่เวลาเรา มันสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นด้วยนะสำหรับนนท์นะ
อ๋อ ค่ะเวลาแฟนๆชมว่าหล่อเรารู้สึกไงบ้างเขินไหม
ทำตัวไม่ถูก
อ่า
ทำตัวไม่ถูกเลยเพราะว่า เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ ดูดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าเราก็แค่แบบให้มันดูดีมากขึ้นแล้วกันให้มันเขาเรียกอะไรแย่น้อยลงเรื่อยๆแล้วกันในทุกๆครั้งที่เราออกไปทำงานหรืออะไร
ค่ะแต่ก็หล่อเนาะหล่อ
เออ
รีบรับเหมือนเดิมสาธุครับ
นี
ทริค่หรือเคล็ดลับอะไรอย่างเนี้ยของพี่นนท์จะ
ค่ะทำไงให้หล่อ
ไม่มีเลยครับ
แบบเอออยู่ตลอดไม่มีเลย
ก็คล้ายๆกันเลยอ่ะสำหรับผมนะคล้ายๆกันเลยแต่จากตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราใช้สบู่ก้อนเดียวอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรเฉพาะเจาะจงแค่ไหนพอเรามากขึ้นทำงานวงการมากขึ้นมันก็รู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มันต้องดูแลยังไงอะไร
มีแบบนอนแบบ10 ชั่วโมงหรือว่า
12
ไม่
กิน
ไม่เรานับเป็นนาทีนะถ้าเกิดยุคนี้นะ
โอ้โหพี่นนท์
ยิ่งเดือนธันวานี่ผม นิดเดียวนี่เดินทางจากจุด A ไปจุด B นี่ผมก็นับว่านั่นคือการนอนแล้ว
เรียกว่าโหยหานะคะโหยหาเวลานอน
อ่ะถ้างั้นนอนเยอะที่สุด
โอ้ยหาเตียงมากครับใช่ใช่
อ่ะ นอนเยอะที่สุดกี่
กี่ชั่วโมงหรือกี่
ถามว่ากี่นาทีก็เกินใจ
นาทีอ่ะ
ก็6-8 นาทีอะไรเงี้ยซึ่งก็จริงๆก็มีทางพี่ทีมงานช่วยกันดูแลอยู่แล้วเราก็ไม่อยากที่จะทำงานแล้วมันโหมมากเกินไปยิ่งช่วงนี้เห็นเพื่อนๆหลายๆคนแบบว่า
ไม่สบาย
เริ่มป่วยกันใช่ใช่ยิ่งโดยเฉพาะนักร้องอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรากลัวไหมคะเส้นเสียงอักเสบ
ลำพังแค่ กลัวไหมเหรอครับจริงๆเราเคยมีบทเรียนมาอยู่แล้ว
อืม
จากการที่แบบเราเล่นทั้งในส่วนละครเวทีด้วยแล้วก็ร้องด้วยอะไรเงี้ยมันหนัก
ค่ะ
ถ้าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้นกับใครก็จะเจอใครก็จะพยายามเตือนนะหาคุณหมอคนนี้นะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเงี้ยใช่ไม่อยากให้เกิดกับใคร
อ่ะพูดถึงผลงานเพลงบ้างเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิตเพลงแบบหลายล้านวิวตลอดเลย้ปีนี้
ครับผม โอ สาธุครับรีบรับอีก
ค่ะสาธุอีกแล้วค่ะอ่ะต้นลงต้นรีวิวมาค่ะแบบความภาคภูมิใจชีวิต
จริงๆ happy แหละครับสำหรับผมนะคือก็มีเพลงที่คนดูแบบไม่บ่นว่าร้องยากอะไรเงี้ย
พิงเพิง
ก็ถือว่า happy แล้วแล้วโดยเฉพาะเพลงนี้แบบ ไปเล่นทุกที่คนดูยินดีที่จะร้องไปด้วยกันสำหรับตัวผมก็รู้สึกว่า มันก็ happy แล้วอะ
อ่า
คือเราก็ไม่ได้คาดหวังให้ตัวเพลงมันเปรี้ยงป้างขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเพลงโต๊ะริมเนี่ยมันเกิดจากที่เราอยากได้เพลงที่ง่ายมากขึ้นในการโชว์เพื่อเราได้พักด้วยในช่วงระหว่างโชว์แค่นั้นเลยซึ่ง
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าก็มีคนแบบแปลงเนื้อเยอะเหมือนกันค่ะโตริม
ก็ดี ดีครับดีครับเพราะเราก็แปลงของคนอื่นเยอะ
เออ
ใช่ใช่ก็ถือว่าแลกกัน
มีเวอร์ไหนแปลกๆที่เราแบบว่าโอ้โหคิดได้ไงไหมคะ
โอ้ก็ฟังได้ไม่หมดเลยอ่ะคือก็มีหลายๆคนทำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่แต่ว่าก็อยากให้ของจองเยอะๆอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ จะมีทวงคืนไหมคะทวงคืน
ฟังแล้วมันคันนิดนึงบางทีเอ้ย นี่ตรงนี้มันผิดแม่อยู่นะอะไรเงี้ย
ค่ะมีทวงคืนไหมคะว่าแบบขอแบบ original อะไรเงี้ยค่ะ
เอาไม่มีหรอกฮะไม่มีหรอกฮะไม่มีอะไรสบายสบาย
พี่นนท์เดี๋ยวนี้ก็มีมาลัยแปลกๆเราเคย
อ่ามีไหมคะ
แล้วอะไรแปลกๆอ๋อ
ยัง
มาไล่แปลกๆเหรอครับ
มีไหมเช่น
จริงๆก็ไม่ค่อยได้ที่ถูกต้องมาอยู่เรื่อยๆนะสำหรับผมนะจริงๆ
อ๋อ
ถ้าย้อนกลับไปก่อนนะโควิดอีกหลายปีเลยก็คือได้เหรียญมาอยู่แล้วแต่แรก
เรียน
ใช่ใช่ใช่เพราะเหมือนตอนนั้นไปบ่นว่าแบบอยากได้มาลัยหนักๆเหมือนไปหยอกเขาอะ
อ๋อ จัดเหรียญเลย
เขาก็มาเป็นเหรียญเลยอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับผมว่ามันก็สะท้อนถึงแบบ
อ๋อ
culture ของคนแต่ละพื้นที่อะเวลาเราไปเล่นอะไรเงี้ยบางคนก็เตรียมมาอะไรเงี้ยบางคนมาจากต่างประเทศอะมีของแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวผมก็ happy อะเพราะว่าแค่เขามาดูก็ ดีแล้ว
ค่ะ
ดีแล้ว
ได้เหรียญได้นับไหม
เท่าไหร่
ได้เหรียญได้นับ
<laughs> อยากรู้
ไม่ได้นับ
อ๋อ
เพราะว่าส่วนมากก็ เงินที่ได้เราก็จะให้ถ้าไม่ให้วงก็คือทำบุญ
อ๋อ
เราไม่ได้เอาไปใช้เองก็เลยไม่ได้นับ
ค่ะอีกช็อตหนึ่งเรื่องแบบว่าคนที่ยื่นตังค์ให้คุณแม่ 2,000แล้วเรายื่นกลับคืนให้อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อคุณแม่เหรอครับคุณแม่หรือว่าอีกคนนึง
อ่าอีกคนนึงอีกคนนึง
มันมีหลายคนเลยที่ผมส่งคืนกลับอะไรเงี้ย
เออ ค่ะเพราะว่าคือเราชอบเอาคืนให้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ตัวผมรู้สึกมันเยอะไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันเยอะไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีค่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ใช่ได้มาง่ายๆแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าการที่แบบเขามาดูเราอะไรเงี้ยมันก็มีค่าใช้จ่ายมีค่าเดินทางมียิ่งเดี๋ยวนี้เราเล่นงานทุกงานแทบจะมีการขายบัตรขายอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ราคาก็ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยซึ่งตัวผมเข้าใจตรงนั้นดีเลยมันก็มีค่าสถานที่มีอะไรที่ทางงานต้องรับผิดชอบเราในมุมของคนกลางก็ตรงไหนเราช่วยในมุมคนดูได้เราช่วยทางงานได้เราช่วยเพราะว่าตัวผมแค่แบบ
ค่ะ 5 บาท
อยากทำงานแล้วให้ ทุกฝ่าย happy ทั้งในมุมคนดูหรือทางผู้จัด หรือแม้แต่ตัวเราก็สามารถทำงานได้เต็มศักยภาพ แค่นั้นเพียงพอก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าพอมันเป็นตัวเงินมากๆอะเรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน เพราะ
อืม
ณปัจจุบันตอนนี้ผมก็ชีวิตผมไม่ได้ขาดอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ผมมีครอบครัวที่ดี
ค่ะ
ผมพ่อแม่อยากทานอะไรได้ทาน ผมว่าเท่านั้นก็ happy แล้ว ผมได้เล่นเกมอะไรเงี้ยผมก็ happy แล้ว
เออ
เล่นเกมด้วย
เล่นเกมด้วย
ใช่ใช่ใช่ได้เล่นเกม
หมดแล้วเนาะเอออ่ะขอบคุณ
เอขอบคุณพี่นนท์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้ครับ